วันนี้เรามากั้นคันนอนวิน้ำจับปลาครับข้างป่าอ้อยนะครับ ไม่รู้ปลามาจากไหนแต่ก็ร้อยมีคนจับไปบ้างแล้วล่ะ
ข้างถนนกันเนี่ยข้างถนน
เนี่ยปลาอ้อยติดเราเลยนะ
แต่ข้างถนน
ว่าถีบตกน้ำเลย
ทำไมพี่ไม่ขายอนนุไปน้ำไม่ได้ออกให้เต็มเลย ฮะ
อะไรนะ
ไม่ขายอันนี้อนุไป
มันก็ไปได้ เดี๋ยวเรามาดูดสักรอบนึงก่อนครับ ถ้าไม่แห้งเดี๋ยวเขาย้ายครับไปดูกันดีกว่า ไม่มีปลาหมอไหมเนี่ย
น้ำมาพึบเลย
แรงครับเครื่องมันแรง อันนี้เร่งแค่หน่อยเดียวนะครับ เอาเร่งอีกนะ แต่น้ำมาพันครับเดี๋ยวเพื่อมันดูดที่ขยะเข้าไป เราเร่งแค่พอประมาณพอ เราเร่งแรงครับแรงอยู่แรงเยอะ แต่เราเร่งแรงมันก็แบตเลยครับแบตหมดไว เอาไปช้าๆพอครับ ขยะได้ เข้าหัวก็ลงไปน้อยครับ ไม่น้อยนะไปช่อนเนาะอยู่บนบกอ่ะ
อืม
เราลงเขาได้นะ น่าจะได้จับปลาช่อนก็หลายตัวเลยครับวันนี้ ถ้าตัวไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าปีนี้น้ำมันไม่หลาก
ได้มากกว่าหนึ่งตัว
เห็นก็สองตัวมั้งเนี่ย ดูปลาน้อยเนี่ยโดดดึงดังดึงดังดึงดังไงปลากระซิวครับมันโดดสวนน้ำ
อยู่ยังไงนะ
ดึงดังดึงดังเนี่ยเต็มเลย
เขาไปแล้วดิ
ปลาช่อนเยอะว่ะ หางปลาอะไรเนี่ย
อือฮึ ไปวันนี้ก่อน ตัวเดียวเหรอ ไปหมดเลย
เอา
ปลาไปเบิดเลย
ปลาเต็มแล้วหมอให้ปลาเนี่ย
ต่อมาเก็บในป่าอีกอะ ไปไหน
ปลานั้นเยอะหมอย
ฮะ ฮะ
เมื่อกี้มันเลยมาอยู่นี่ ช่อนช่อน เอาเก็บ แบ่งใกล้ๆก่อน หมอช่อน อะไรวะเนี่ย ปลาหมอ นี่ปลาช่อนไปไหนวะ เมื่อลงมาเมื่อกี้นี่ ไปไหนเลย หายไปแล้ว นี่นี่นี่มับ นี่ ช่อนครับ
ตรงนี้น้ำเยอะอยู่เลย
นี่ไงมับเอาไปไหนวะมับ เอาไม่ทันอีก หายไปแล้ว
โอ้โหปลา ทำไมวันนี้จับปลาไม่ได้เลยวะ ปลาไปนู่นแล้ว
มาแล้วไปแล้ว
ปลาขึ้นบน โอ๊ย สน้อย
ปลาช่อนหาย แล้วเก็บ อ๋อ กระแป๋งก็อยู่ในหมดเลย
นี่
ไปยัง
มาซ่อนมาซ่อน
น้ำมันเยอะจับไม่ทันหรอก ตัวมันเล็กด้วย นี่ไงแล่นไปแล้ว มับ น้อยนึง งับ ตัวนี้ขี้โคลน ตรงงัด เดี๋ยวออก นี่ มับ ตัวนี้ก้อยตัวนี้โป้ง ตัวนี้น้อย
อืม
นี่ไง จับพอดีเลย เอ้าโดด เกือบเป็นกบเลยเป็นปลาช่อน
นี่ไป ปลาไปไหนหมดเลยวะ
หมูปลา
นี่ไปซ่อนไปซ่อนนั่น
นี่ไงปลาช่อนเอาไปแล้ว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 
นี่
เราได้ตัวไหน
มันมีตัวใหญ่อยู่
อยู่ไหนอ่ะ
ไหนไม่รู้ อยู่ไสก็บ่ฮู้
โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลงไปแล้วหายหรอก
อะไร
ไปซ่อน ไปทางไหนอะ นี่
ไปนู่น
ยังไว นี่ใหญ่แล้วเนี่ย
หอบแตกอยู่
ปวดน่องเลยปวดขาเลย มันโดด นี่ไง แทบมองไม่เห็น ตัว จอดที่
ไม่มีแล้ว
ไหน ตัวน้อยเยอะนะ
ตัวน้อยตัวเท่านี้ก้อยเนี่ย
เฮ้ย
นี่น่ะนะ
เดี๋ยววะ
ไม่ทันแล้ว
นี่ อ้าวไม่ใช่ มันโดดยังว่ากบ ไป อันนี้กลับบ้าน ได้น้อยนี่ไง นอนเงียบปิ๊บ นอนไม่เสียงดังเลย ไปมากลับบ้านกันเถอะ ได้หน่อยนึง พอได้ใส่เกลือก็ไปปล่อยสระ
ปล่อยในท้องคือ
ท้องมาเลยไง ไปครับวันนี้ก็ได้ปลาโชว์ดิโชว์ปลาเลยดิ
นี่
ไม่ใช่
อ๋อนี่ นี่
ได้หน่อยนะครับ
แต่หน่อยนึง ปลาซ่อนหน่อยนึงปลาซ่อนเยอะมากเลยอ่ะ
แต่ตัวน้อย
ใช่
ถ้าตัวละโลเราได้ไป10-20 โลเลยเนี่ย
หนูหลายโลเลยว่ะเอานะ
มานะ
ใช่
ไปกลับบ้านครับ อยากทำคลิปอะไรเม้นมาครับสนใจเสื้อก็สั่งกันได้นะครับ
โอ้โหพี่ใส่สีขาวอีกแล้ว